นี่ครับนะ มาครับมาครับครับเดี๋ยวจะพามาดู วิวตลาดครับ ครับผมวันนี้ก็พ่อครับอาจารย์อันอีกแล้วนะครับเนาะโอ้วันนี้แต่งตัวคักขนาดครับนะเราจะเดินทางไปต่างจังหวัดครับไปไสไปเบิ่งกันครับงานประจำปีนะฮะสมโภชศาลหลักเมืองครับผมของจังหวัดยโสธรครับไปครับอาจารย์อันจะพาไปเลาะครับ ไปกันครับผม ครับก่อนออกจากนะฮะธาตุพนมนะครับ เราจะแวะมาซื้อ ของฝากติดไม้ติดมือสักหน่อยนะฮะอยู่ที่ ร้านกะละแมทุนใจอ้าวสวัสดีครับพี่โอเล่ สวัสดีครับโอ้เจอพี่โอเล่พอดีเลยครับ วันนี้อันจะไปยโสธรพี่พอดีก็เลยอยากได้ของฝากติดไม้ติดมือไปให้ทางพี่น้องทางนู้นหน่อยพี่โอเล่
เอาเลือกเลย
พี่โอเล่แนะนำหน่อยสิครับมีอะไรมั่งอยู่ที่นี่เด็ด
มีกะละแม
ๆกะละแม
กะละแมตอนนี้มีสองรสก็คือกะละแมรสดั้งเดิม
อ่า
จะเป็นสีดำแล้วก็กะละแม
ครับ
ที่ทำจากข้าวเม่า
อันไหนข้าวเม่า
จะเป็นสีเขียว
ตัวนี้เหรอครับ
ตัวสีเขียว
สีเขียวอ๋อตัวนี้เหรอครับ
จะเป็น
อ๋อมีกะละแมข้าวเม่าด้วยเหรอพี่
จะใช้ ข้าวเม่าแทนแป้งขนมอย่างอื่น
นี่ครับนะฮะ
จะเป็นกายศาสตร์ของธาตุพนม
โอ้
มีเค็มสับปะรด
มีเค็มเค็มบักนัดเขาเรียกเค็มสับปะรดนะครับ นะฮะโอ้มีของฝากหลากหลายนะฮะร้านกะละแมทุนใจธาตุพนมนะครับมีสองสาขานะครับมีอยู่จุดนี้หนึ่งจุดนะฮะแล้วก็อีก
แล้วก็วงเวียนประตูโขง
วงเวียนประตูโขงอีกหนึ่งนะครับนะเอาโอเคครับพี่โอเล่เอาตัวนี้ครับนี่ครับกะละแมข้าวเหมานี่ครับนะ
เลี้ยวซ้ายอีก ครับ
อ่า
เป็นข้าวเม่าเป็นข้าวอ่อน แล้วจะมี เขาบอกว่ามี
อืม
texture กรุบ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 นั่นคือเม็ดข้าวเม่าที่มันมันไม่ละลาย
อืม กำลังจะบอกว่ามันมีอะไรกรุบๆด้วย
อ่า
ติดไม้ติดมือไปต่างจังหวัดนะครับนะให้พี่โอเล่ฝากร้านหน่อยครับ
ครับก็ขอฝากร้านกะละแมทุนใจครับ หาง่ายครับ ถ้ามาจากทาง มุกดาหารสกลนครก็จะผ่านหน้าร้านก่อนถึงวัดพระธาตุพนม
อืมถ้าถ้ามาจากทางมุกดาหารอยู่ขวามือ
นะครับ ถ้ามาจาก ถ้ามาจากมุกดาหารอยู่ขวามือ แต่ถ้าออกจากพระธาตุพนม จะไปมุกดาหาร หรือทางที่จะไปอำเภอ
อ่า
นะครับ ทางที่จะไปโรงพยาบาลไปอำเภอก็อยู่ซ้ายมือนะครับ
อ่าซ้ายมือนะครับ
ก่อนถึงแยกไฟแดงพรนฤมิตครับ
ไปครับพร้อมเดินทางนะฮะ ได้ของติดไม้ติดมือแล้วก็ เอ่อเดินทางต่อ นะครับตอนนี้ก็อยู่ไซมูลครับเนาะเข้าพื้นที่แล้วก็ต้องรายงานตัวกับเจ้าถิ่นนะครับสวัสดีครับหญิงอ้อมครับ
สวัสดีค่ะ
อ่านี่ครับเจ้าถิ่นพามากินข้าวครับมื้อนี้พามากินหยังครับหญิงอ้อม
กินค่ะ อ๋อ กินสุกี้จ้า กินสุกี้แห้งอร่อย
ปกปกติบอกกับหมู่นี่บ่เว้าจ้าจ๋าเนี่ยมันจะโหกหากกว่านี้แม่นบ่อันนี้เขากล้องเลย
อ๋อแม่นบ่เอา เอาธรรมดาค่ะ ต้องมีแอปแหน่จักหน่อย
อ่าอ่าครับผมนะฮะนี่นะฮะต้องรายงานตัวนะครับอ่าหญิงอ้อมนี่พามากินสุกี้นะครับมื้อนี้เนาะโอ้เดี๋ยวมากินกันครับร้านนี้ดังครับคนเป็นร้อยครับตอนนี้นะพี่น้องสุกี้ยังบ่ค่อยแซ่บเลยมึงนี่แหละครับนี่ เหลือเต็มถ้วยเลยโอ้ตัว นะครับมากินข้าวอิ่มล่ะนะ เราก็จะได้เดินทางกันต่อแล้วครับพี่น้องครับนะ ไปไป อ๋อ ครับผมไป โอเคครับถึงที่พักแล้วครับ มาครับรีวิวเหมือนเดิมนะฮะ The Modern นะครับยโสธรนะฮะ นี่ครับ อยู่ชั้นสามนะครับ วิวดีครับบรรยากาศดีครับนะฮะนี่ครับ พื้นที่ห้องสวยนะฮะ สะอาดดีครับนะ โอเค ห้องน้ำโอ้โห ห้องน้ำอย่างอลังการนะฮะ คือกว้างมากนะฮะกว้างมากตรงนี้เป็นกระจก นะอาบน้ำฝักบัวนะฮะตัวนี้ก็กระจกนะฮะ อ่างอาบน้ำนะฮะราคา ห้าร้อยห้าสิบนะครับเฮ้ยถือว่าถูกนะฮะห้าร้อยห้าสิบนะฮะแล้วก็มาจำอีกหนึ่งร้อยบาทเป็นหกร้อยห้าสิบนะคืนก็ได้คืนนะครับ อีกหนึ่งร้อยบาทนะฮะ โอเคครับบรรยากาศดีนะฮะ เดี๋ยวเรา ก็นอนพักผ่อนสักพักหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยไป แจกของต่อครับ ครับผมสวัสดีครับนะฮะหลังจากเข้าไปเลาะแจกของมาแล้วนะครับเนาะก็ มากว่าจะมาหอดงานเนี่ยก็แรงพอดีเลยนะครับเนาะ งานนะก็จะเป็นงานสมโภชเจ้าพ่อหลักเมืองนะงานงิ้วยโสแหละนะครับเนาะจังหวัดยโสนะครับเนาะปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับไปครับยังไปเบิ่งกันครับนี่ครับบรรยากาศ งานงิ้วยโสครับ คอยย่างกันไปครับนะครับ เนาะวันนี้ นะครับ นี่ตลอดเส้นทางนี่ครับก็จะมีร้านค้านะครับนะนี่ครับ นะครับ ขายของนะ ก็ใน feel ของถนนสายวัฒนธรรมเหมือนกันนะครับเนาะส่วนเส้นกลางทั้งเส้นนี่ก็ จะมีเก้าอี้ไว้ให้นั่ง เพื่อกินข้าวกินหยังนะโอ้เขาเฮ็ดดีเลยครับเนาะ ทรงสะอาดดีครับเนาะไปครับย่างกันยาวๆครับมันนี้ มีหยังขายแน่เขาก็ไปเบิ่งกันครับเนาะ อันนี้หยังครับนี่
จ้า
อัวอัวย่างบ่ครับ
ค่ะอ้วกกบ
โอ้อัวกบครับพี่น้องครับ นี่ครับ
ของดีเมืองยโสค่ะ
ของดีเมืองยโสนะครับอัวแห่งก็มี
อันนี้เป็นหนังมันค่ะ
เป็นหนังนะครับเนาะโอ้เป็น
หนังตากแห้ง
อ๋อนี่ขาโต่งมันมาเนาะนี่ อ๋อตัวพี่ใหญ่อะจ้ะล่ะนี่เพิ่น
<laughs>
จีสดๆเลยเด้นี่ย่างสดๆเลย อ๋อกลิ่นหอมขนาดครับพี่น้องเลย มาเจ้านี่กับหมูสเต็ก ราชาหมูสเต็กนะครับนะ ของกินครับของกิน มีแต่แนวกินครับย่างไปให้ทั่วก่อนแล้วค่อยโค้งกันมากินครับเฮาที่นี่ นะ ยำผ่าโลกนะนะนะโอ้ ครับครับครับ ป้าตัว
แซ่บๆเลยจ้า
น้ำยำบ่ครับนี่
จ้า น้ำยำจ้า
โอ้สีแสบตาขนาดนะครับเนาะ อ่าสวยนะ โอ้มีร้านค้าสองข้างทางเลยนะมีทั้งฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้นะฮะ นะ แล้วก็ตรงกลางก็สามารถนั่งรับประทานอาหารได้นะฮะโอ้ถือว่าดีครับทำว่าดีนะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูหมูย่างนะหมูย่าง หมูหมูย่างนะนะ ตัว บ่ได้แล้วบ่ได้แล้ว น้ำลายไหลแล้วนะฮะนี่ นี่มางานงิ้วก็คือทอดหอยทอดกันเนาะครับ นะ หอยทอดนะฮะหอยทอดทอดสดๆนะครับเนาะ นี่
สั่งได้ค่ะ
ไข่หมึกนะฮะไข่หมึกนะครับไข่หมึกนะ
ไข่หมึกค่ะ
ของอร่อยนะไข่หมึกแล้วก็ กระเพาะปลาเยาวราชนะฮะ ราดหน้าหมูหมักป๊าดมีแต่แนวกินเป็นแซ่บพี่น้องเอ้ยนี่คือละครับ ของกิน หลากหลายขนาดครับนี่ครับ อันนี้เขาเอิ้นเขายังนี่เขายังนี่
นี่ขนมจากค่ะ
ขนมจากนะครับเนาะ
นี่ข้าวหลามสดจ้ะ
โอ้
มาจากหนองมนค่ะ
เบิ่งที่ละครับมีแต่แนวเป็นแซ่บขนาดครับนี่ไก่เกาหลีก็มาหอดเมืองไทยครับพี่น้องเอ้ย ของแซ่บนี่ครับนี่อ๋อตัว เป็นทอดเป็นแซ่บขนาดครับของกินหลายครับนะฮะ นะตอนนี้อาจารย์อั๋นอยู่ที่งานสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะฮะจังหวัดยโสธรนะครับนะ งานงิ้วเหรอครับที่เขาเอิ้นงานงิ้วนะครับเนาะ นี่สวัสดีครับ นะ อ๋อร้านคูปองข้างหน้าเมื่อกี้นี่เป็นส่วนลดนี่เองครับเนาะ นะเป็นส่วนลดนะฮะสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเดินงานนะฮะก็ถือว่าพัฒนานะผมว่าปีนี้ทำมีถนนเส้นนี้ขึ้นมานะปีที่แล้วมาไม่เห็นถนนเส้นนี้นะ นะ นะขนมเปี๊ยะแม่สุจินตรานะฮะโอ้โห นะฮะ ของกินคือหลายครับแต่นอพี่น้องไปไปยางไปต่อนะครับเนาะ นะ นะนะ ใครเข้ามาแล้วทักทายเข้ามานะฮะทักทายเข้ามาว่าอยู่พื้นที่ไหนรับชมพื้นที่ไหนนะฮะ นะฮะเสียงอาจารย์อั๋นเป็นไงบ้าง ชัดเจนดีไหมฮะ นะครับภาพเป็นยังไงครับชัดเจนดีไหมครับนะฮะทักทายเข้ามานะครับ นะเข้ามาเบิ่งบรรยากาศถนน ยาวๆกันไปครับนะ เป็นงานสมโภชนะฮะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดยโสธรนะฮะหรือเขาเอิ้นกันสั้นๆก็เป็นงานงิ้วเหรอครับเนาะครับ บรรยากาศครับ อ่าดูกันยาวๆครับนะฮะ
บวกยัดไส้ย่างค่ะ
โอ้มีแต่แนวเป็นตาแซ่บครับพี่น้องเลย สงสัย ขากลับมานี่ อิ่มคักๆพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเวที เดี๋ยวอันเดี๋ยวอันแวะมาได้ได้เดี๋ยวแวะมาเดี๋ยวแวะมา ครับครับครับ เอานี่แหละครับบรรยากาศนะครับเนาะ บรรยากาศโอ้คักอีหลีครับนะบ่ได้มานานนะครับเนาะยโสธรนะครับเนาะก็สมัยก่อนอาจารย์อั๋นก็เคยเรียนอยู่ที่จังหวัดยโสธรครับเนาะ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่เลยนะครับเนาะโตอยู่นี่